ไป
ไปทุกคนเดินตลาดกันค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับวันนี้จะพาดูตลาดผลไม้นะครับผมมีอะไรบ้างดูครับตัวนี้มีส้มโอ สวยๆเลยนะครับผมนี่ส้มโอนะเจ้า ส้มโอเหรอพี่ ก็มานี่กล้วย กล้วย เอาอะไร ดูทุเรียนป่ะ
ตลาดที่ไหนตลาดธนูไทย
ดูทุเรียนป่ะ ดูทุเรียนดิ อันนี้ส้มนะครับผม
เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเนาะอาจจะมีนิ่มกว่านี้อยู่หน่อยใช่ไหม
โอ้โหนี่ทุเรียนครับผมทุเรียนทุเรียน
ยกเข่งยกเข่ง
เออยกเข่งเลยเหรอนี่ช่างโลใช่ไหมพี่
นั่งลง
อ๋อ
55พอ58แล้ว55
อ๋อ อันนี้ทุเรียนโลตลาดไทยนะครับผมเนาะ อืม ไป
ไป
นี่มะไฟ
น่าจะเป็นส้ม
นี่เหรอส้มมะไฟ
ช่วงนี้ก็คงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สายก็สายแล้วนะ
ใช่
แล้วตลาด
ตอนนี้ตลาดมันจะวายแล้วเพราะว่าช่วงบ่ายแล้วทีเนาะไม่มีอะไรแล้วครับผม ตรงนี้ รอไปเรื่อยๆครับส่วนมากจะเป็นทุเรียนดู เนี่ยดูทุเรียนเยอะเลยดูสิน่ากินมาก อันนี้เป็นอะไรดูสิอันนี้อะไร
อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ลูกไหนเหรอ
เชอรี่ดอย
เชอรี่ดอย
แต่ลองดูหน้า
ไม่ใช่ลูกไหนเหรอ
ลูกเชอรี่ดอยเชอรี่ดอยเนี่ย
โอ้ อ๋อลูกไหนนั่นแหละ ใช่ใช่ลูกไหน
ถ้าทันสมัยนะเชอรี่
อืมเดี๋ยว นี่มะม่วง
อะไรจ้าลูกจ้า
อันนี้สุกหรือว่าดิบพี่ สุกเหรอ อันนี้ลังละกิโลอะพี่
25
25 โลโลละ12 บาท อ๋อ
โลละ12 บาทอันนี้ลูกใหญ่ๆสวยๆนี่เท่าไหร่เนี่ย
ใช่
17 บาท
17 บาทเลย
เหรอ ก็เรียกมะม่วงอะไรเนี่ย
ไอ้น้ำมันน้ำ
น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สิหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ยถ้าอย่างนี้ถ้ามันสุกแล้วอ่ะ
อ๋อ เหรอ
ถ้าอย่างนี้ก็จะเปรี้ยวดิบเนาะเปรี้ยว
อืมอืม
อันนี้แก้วขมิ้น
อืมอืม
โอ้แก้วขมิ้นจะไม่เท่าไหร่แก้วขมิ้นก็มันๆเปรี้ยวๆ
อ๋อแกขมิ้น โอ้ยโล
แต่อย่างนี้หวานเจี๊ยบ
17 มัน12 บาท
อันนี้17 บาทลูกอย่างใหญ่เลย
ใหญ่นะเดี๋ยวดู
17 บาทลูกอย่างใหญ่เลย ดูค่ะดูโอ้โห
อืม โอ้
โหยกกลางเลยก็ได้
สวยหอมหอมหอม
จ้า อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งก็
ครับ
อยู่ทั้งถูกทั้งถูกละอันนี้
ถูกทักเรียบ
ลังละ100อันนี้ก็มีนะ
มี100มีลัง100นี่6 บาท6 บาท นี่แคนตาลูป นี่ขายเป็นลูกขายเป็นโลเพียง
แล้วเป็นโลครับ
อ๋อโลละ25อ๋อ
125
ครับ โล25อันนี้แตงโมเหรอ
แตงโม แตงโมมีหลายไซส์หลายขนาด
อืม อันนี้แตงโมนะครับยาวเหยียดเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม